ตอนนี้นะครับ เราอยู่ที่บ่อเกลือพันปีนะครับ อยู่ที่ ตำบล บ่อโพนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปดูบ่อเกลือพันปีกันนะครับ นี่ครับเขาเพิ่งจะขุด ขุดร่องขุดคลองนะครับตรงนี้ นี่นะครับเขาจะเขียนข้อห้ามไว้นะครับ นี่ข้อห้าม ข้อห้ามมีสามข้อนะครับ ห้ามใส่รองเท้าเข้าบริเวณบ่อเกลือ ข้อสองห้ามใส่หมวกเข้าบริเวณบ่อเกลือ ข้อสาม ห้ามถมน้ำลายบริเวณบ่อเกลือนะครับ นี่เดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน ไม่ต้องถอดรองเท้าหรอก อันนี้คือกฎเมื่อก่อน กฎเมื่อก่อน <laughs> นี่ครับตื่นเต้นมากครับ เรามาดูบ่อเกลือกัน แตว นี่ครับบ่อเกลือ บ่อเกลือพันปี นี่นะครับเขาเขียนว่า โครงการปรับ ภูมิทัศน์บ่อเกลือพันปีโดย พนักงานโครงการพิเศษ ซี พี โอ ร่วมกับชาวบ้านตำบลบ่อโพนะครับ ให้ดูรอบๆ แค่นี้ก่อนนะครับ